เริ่มกันที่คู่ที่1ครับเป็นการพบกันระหว่างบิ๊กบอส สท.เหี่ยวบางแสนพบกับเพชรนิพนธ์ ป.มงคลอินทร์ครับในเวทในพิกัด113ปอนด์นะครับทั้งคู่ถือว่าเป็นมวยกำลังสดกำลังแรงนะครับ คู่นี้ก็ ชกกันในเวทในพิกัด113ปอนด์ครับเริ่มที่ฝั่งมุมแดงครับบิ๊กบอส สท.เหี่ยวบางแสนนะครับ เป็นมวยอายุ17 ปีนะครับเจ้าของส่วนสูง170เซนติเมตรครับเป็นมวยจากระนองนะครับชกมาแล้วร่วมๆ30 ครั้งเป็นอย่างต่ำนะครับ เป็นมวยขวาเป็นมวยเข่านะครับถือว่าอาวุธนี่ค่อนข้างหลากหลายครับปัจจุบันซ้อมที่ระนองมวยไทยจังหวัดระนองน้ำหนักปล่อยๆก็54กิโลกรัมนะครับสำหรับบิ๊กบอสก็ถือว่าเป็นมวยเดินได้ถอยเป็นนะครับว่าเป็นมวยสูงยาวครับอาวุธนี่ออกได้ค่อนข้างคมนะครับหมัดเท้าเข่าศอกเสียดสีไปแล้วระยะปลายๆนี่ก็ถือว่าเป็นมวยที่น้ำอึดน้ำทนดีนะครับอาวุธนี่ก็มี จังหวะเตะฉากได้สวยๆนะครับหลายต่อหลายจังหวะนะครับที่ชมมาในไฟล์ล่าสุดนะครับถือว่าเป็นมวยที่กำลังฟอร์มดีนะครับ กระดูกมวยอาจเป็นรองนะครับแต่ว่าหัวจิตหัวใจและก็ความพยายามนะครับอาวุธมวยนะครับก็ถือว่า เป็นมวยที่กำลังขึ้นมา ฟอร์มการชก3ไฟล์หลังมีชนะคะแนนทางด้านเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์ นะครับ ที่ศึกมวยมันวันศุกร์ หลังจากนั้นครับก็มาแพ้คะแนนด้านเพชรเตชิน นะครับ บางแสนไฟท์คลับที่ศึกเพชรยินดีช่วงที่2ล่าสุด นะครับ ก็ มาชนะคะแนนทางด้านพีรพัฒน์ส.พงษ์อมรถือว่าไฟต์ล่าสุดโชว์ผลงานได้สวยงามนะครับชกไว้ในเวทในพิกัด114ปอนด์นะครับส่วนใหญ่ก็ชกในสายศึกเพชรยินดีนะครับวันนี้ก็กลับเข้ามาชกในสายศึกเกียรติเพชรนะครับเป็นไฟต์ที่2ต่อเนื่อง ในไฟต์ล่าสุดชกเวท114ปอนด์ไฟต์นี้ลดลงมา1ปอนด์ก็ถือว่าเป็นเวทเป็นพิกัดของเจ้าตัวอยู่นะครับส่วนทางฝั่งมุมน้ำเงินครับวันนี้ก็ปล่อยเวทขึ้นมานะครับเป็นทางฝั่งของเพชรนิพนธ์ ป.มงคลอินนะครับ17ปีเช่นกันครับเจ้าของส่วนสูง170เซนติเมตรนะครับรูปร่างก็พอๆกันนะครับ เป็นมวยจากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า70ครั้งถือว่ากระดูกมวยการผ่านมวยจะดีกว่านะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าเช่นกันแต่ว่าเป็นเข่าประเภทอาวุธหนักนะส่วนแดงเป็นเข่าประเภทอาวุธคมนะครับปัจจุบันซ้อมที่ค่ายมวยปอมงคลอินนะครับจังหวัดบุรีรัมย์หนักปล่อยๆนะครับ55กิโลกรัมมากกว่าคู่ชกอยู่1กิโลกรัมสำหรับเพชรนิพนธ์ ป.มงคลอินครับก็ถือว่าเป็นมวยอาวุธนะครับประเภทมวยเข่า ตามแบบตามฉบับของค่ายมวยปอมงคลอินนะครับมีทั้งมวยฝีมือและก็มวยเข่า สำหรับเพชรนิพนธ์ครับก็ถือว่าเป็นมวยเปิดเกมนะครับอาวุธหนักแรงหมัดเท้าเข่าศอกถือว่าเป็นมวยอาวุธหนักนะครับเพราะว่าช่วงหลังก็สามารถทำฟอร์มสามารถชนะคู่ต่อสู้ด้วยการชนะน็อกหลายต่อหลายไฟนะครับจากการดูฟอร์มถือว่ากระดูกดีกว่านะครับประเภทเดินเข้าหานะครับเสียดสีไปนี่ผมว่าเพชรนิพนธ์จะดูหนึบกว่านะครับ ฟอร์มการชกใน3ไฟหลังนะครับก็มีแพ้คะแนนนั่น ยอดเปรมชัยเกียรติประภาส มีชนะน็อกยกที่2ด้านแสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊ส ฟอร์มล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่2ทางด้านแสนเอกสอราชภูมินะครับ3ไฟหลังสุดนะครับ2ไฟหลังนี่ก็เพิ่งกลับมานะครับแต่ว่าวันนี้เวทพิกัดปกติชกในเวทในพิกัด110 ปอนด์นะครับวันนี้ก็ปล่อยเวทขึ้นมานะครับเป็น113 ปอนด์นะครับถามว่ามีปัญหาไหมนะครับก็ต้องดูวันชั่งวันชกอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างบิ๊กบอส สท.เหี่ยวบางแสนพบกับเพชรนิพนธ์ ป.มงคลอินนะครับ สำหรับบิ๊กบอสนะครับก็เป็นมวยขวาประเภทหลากหลายนะอาวุธจะหลากหลายกว่าแพรวพราวกว่านะครับประเภทถอยได้เดินเป็นนะครับ การยืนมวยนี่จะสวยกว่าครับส่วนเพชรนิพนธ์จะได้ในเรื่องของความหนักแรงของอาวุธครับประเภทเดินเข้าหานะครับวันนี้ถ้าอยากชนะก็ต้องเดินเข้าหานะครับสำหรับจุดเด่นของบิ๊กบอส ก็มองว่าในเรื่องของอาวุธมวยนะครับความแผ่วพราวจะแผ่วพราวกว่าส่วนจุดด้อยมองว่าเสียดสีหัวใจวันนี้เป็นรองครับส่วนจุดเด่นของเพชรนิพนธ์มองว่าอยู่ที่ในเรื่องของกระดูกมวยแล้วก็ความหนักของอาวุธจะหนักกว่านะครับใจพี่ข่มใจน้องแต่ว่ารุ่นเดียวกันนะแต่ว่าในเรื่องของประสบการณ์มวยผมว่าเพชรนิพนธ์จะเยอะกว่า ส่วนวิธีการเอาชนะวันนี้บิ๊กบอสถ้ามานะครับเดินเข้าหาคู่ชกนี่โอกาสแพ้สูงแต่ถ้ามาถอยตั้งรับนะครับแล้วก็คอยดักออกอาวุธนี่มีโอกาสชนะได้ส่วนเพชรนิพนธ์วันนี้ถ้าอยากชนะก็ต้องเปิดเกมเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ใช้ความหนักแรงของอาวุธเปิดเกมนะครับวงในแล้วก็หมัดศอก สำหรับคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วส่วนตัวมองว่าบิ๊กบอสนะครับในเรื่องของเวทน้ำหนักก็ได้เปรียบอยู่นะครับแต่ว่านะครับมองไปปลายชอบไปที่เพชรนิพนธ์ ป.มงคลอินนะครับเสียเปรียบเรื่องเวทน้ำหนักแต่ว่าในเรื่องของความหนักแรงแล้วก็ประสบการณ์มวยวันนี้น่าจะเอาตัวรอดได้ครับชอบไปที่เพชรนิพนธ์ ป.มงคลอินนะครับ